One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ แล้วก็ลูกเพจทุกท่านพร้อมกับ เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดรีวิวอยู่ที่โชว์รูมของพัดนะคะกวงไทยมอเตอร์เซลนะคะ ที่สมุทรปราการเดี๋ยวพัดจะนำรถคันที่รีวิวนะคะ ไปส่ง เอฟ ซี ของช่องเรานะคะ ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ และจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบให้ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปส่งถึงมือลูกค้า พัดจะมารีวิวให้ชมว่าเป็นรุ่นอะไรและแต่งอะไรบ้างบอกเลยว่าคันนี้หล่อมากๆด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น All New Triton สี่ประตูเตี้ยนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกสีดำด้านข้างพัดนะคะ จะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เราแต่งจัดเต็มให้กับลูกค้านะคะ ทั้งส่วนลดทั้งของแต่งนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเราจัดให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรตามใจลูกค้าเข้าไปบ้าง เริ่มกันที่ตัวหนังสือด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวหนังสือ Mitsubishi ลูกค้า request อยากได้ตัวหนังสือสีแดงเราก็จัดเต็มเป็นตัวหนังสือสีแดงให้เลยจ้า ในส่วนชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุดแต่งรอบคันของ Sport Rider M นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ บอกเลยว่าตัวนั้นหล่อสุดๆเลย มาดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลายล้อแม็กพัดจะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เราแถมฟรีๆให้กับลูกค้าไปเลย และตัวนี้นะคะ เราติดตั้งเป็นกันสาดทั้ง สี่ ประตูให้กับตัวลูกค้าด้วยนะคะทรงสปอร์ตเดี๋ยวพัดจะพาไปชมภายในของเจ้า สี่ ประตูเตี้ยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างคร่าวๆ มาดูเลยจ้าเจ้า สี่ ประตูเตี้ยนะคะ ตัวเดิมๆจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เป็นเบาะดำด้ายแดงให้กับลูกค้า กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทไขสตาร์ทนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ สิบ นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ในส่วนของเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดนะจ๊ะ และมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งเป็นกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถ พร้อม Memory Card ให้กับลูกค้า เรามาดูในส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะของ Sport Rider M นะคะ ในส่วนของชุดแต่งเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ เดี๋ยวพัดจะพาลูกค้าไปชมรอบๆคันของเจ้าสี่ประตูเตี้ยที่แต่งออกมาบอกเลยว่าหล่อสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นจัดทรงชุดแต่งและล้อแม็กที่สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า บอกแล้วนะคะว่าแคมเปญที่ดีที่สุดนะคะของมิตซูทุกรุ่นต้องช่องมิตซูจริงใจเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะคะถูกอกถูกใจนะคะบอกเลยว่าแต่งคุ้มตรงใจลูกค้านะคะไม่มีบวกราคาหรือว่าบวกดอกเบี้ยนะจ๊ะขายแบบจริงใจเพราะผู้จัดการขายเองนะคะลูกค้าที่สนใจมิตซูทุกรุ่นนะคะแอดไลน์มาคุยกับพัดได้เลยเดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างไว้ให้นะคะเป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวของพัดเองหรือว่าโทรหาพัดที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม สายด่วนสายตรงของพัดหรือจะเข้าไปชมอีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็นเพจของพัดชื่อว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะเข้าไปชมบ้านภาพบรรยากาศการส่งมอบนะคะแล้วก็แคมเปญต่างๆของรถมิตซูนะคะบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะและถ้าลูกค้าเข้ามาชมช่อง YouTube แล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันที่จังหวัดอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ